ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
อ่ะกลับมาช่วงนี้นะครับผมอ่านหนังสือพิมพ์อยู่สักครู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าไทยรัฐวันนี้ลงพูดถึงศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับให้ดูกันสักหน่อยหนึ่งนี่คือความยิ่งใหญ่ของวงการมวยนะครับมวยตู้ที่ไทยรัฐนั้นเริ่มต้นในการก้าวเข้าสู่วงการมวยนี่ ถือว่าเป็นข่าวที่เราให้ใหญ่ที่สุดในหน้ากีฬานะครับของวันนี้ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญมาพูดคุยครับหลายๆท่านนะครับที่ มีโอกาส ได้เข้าไปร่วมงานในวันนั้นก็จะรู้ว่าคู่มวยที่คัดมาถือว่าเป็นสุดขั้วในแต่ละรุ่นแต่ละน้ำหนักนะครับมีโอกาสได้คุยกับทั้งสามท่านวันนี้ก็ต้องถามกันหน่อยว่าในวันเสาร์หน้าความพร้อมเป็นอย่างไรจุดเริ่มต้นเป็นอย่างไรและอนาคตจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับทั้งสามท่านสวัสดีครับคนแรกแนะนำกันทีละคนนะครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ
ดีครับ
ท่านที่สองนะครับคุณอมรชัยเพิ่มพูนครับหรือว่าพี่ชัยของเรานั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งคนนะครับทีมผู้บรรยายนะครับหนึ่งในผู้บรรยายก็คือคุณสุรพัฒน์จารุมณีนะครับหรือคุณเอกชุมพรครับ
ดีครับ
อ่าเริ่มต้นกันนะครับที่มาที่ไปของรายการมวยนี้ต้องถามคุณทรงชัยก่อนศึกยอดมวยไทยรัฐร่วมกันจัดมาคุยยังไงถึงลงตัวจัดกับไทยรัฐเพราะว่าจริงๆแล้วมวยตู้นี่คุณทรงชัยห่างหายไปนานมาก
<laughs> เป็นสิบปีฮะแต่อาจจะเป็นบุกเบิกยุคแรกๆนะฮะ
ครับ
อดีตก็มีท่านเทียมบุญอินทรบุตร
ครับ
นะถ่ายทอดทีวีแล้วมาเปลี่ยนแปลงในยุคผมนะฮะแล้วก็ปรับมาแล้วแฟนมวยทั่วประเทศคงทราบว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร
ครับ
พอมาถึงยุคนี้หยุดไปเนี่ยนะฮะตอนนั้นถ่ายทีวีต้องสี่ช่อง ทำเยอะมากพอตอนหลังหยุดไปเนี่ยนะฮะมันเป็นเรื่องของธุรกิจในวงการมวย
อืม ครับ
สมัยเมื่อสามสิบปีมันยังเป็นการบุกเบิก ฉะนั้นมาถึงตรงนี้หยุดไปเนี่ยเป็นโอกาส นะฮะของตัวกับผมเองแล้วก็
ครับ
ที่จะตอบแทนแฟนมวย ทำยังไงที่มาดูศึกวันทรงชัยเนืองแน่นตลอดเวลา แล้วก็จะทำยังไงตอบแทนบุญคุณแฟนมวย
อืม
ก็โดยการถ่ายทอดทีวี
ครับ
ก็ได้โอกาสจากไทยรัฐนะฮะที่ผู้มีพระคุณนะถือว่าคุณจรูญวานิชา
ครับ
หนึ่งในจำนวนที่บอกเอ้ยท่านทรงชัย ไทยรัฐจะมีการถ่ายทอดมวยโอ้ผมยกมือทันที นะเพราะว่าหนึ่งไทยรัฐเนี่ยเป็นที่ทราบแล้วความไม่ต้องพูดถึงความยิ่งใหญ่และเป็นอะไรนำเสนอเนี่ยให้โอกาสเนี่ยแล้วผมเป็นผู้สานต่อเนี่ยฉะนั้นผมต้องรับผิดชอบในเรื่องของคู่มวย
อ๋อ ครับ อืมครับ
ในเรื่องของแฟนมวยที่จะติดไทยรัฐเนี่ยจะทำยังไงนะครับ
อ่าเดี๋ยวก็การันตีกันได้ด้วยคู่มวยเดี๋ยวมาดูกันว่าคู่มวยในวันเสาร์เราก็จะมีโปรแกรมให้ดูแล้วก็เดี๋ยวให้ทั้งสามท่านได้พูดถึงกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ
เรื่องของการประกบคู่มวยเนี่ยมีมีเกณฑ์ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละช่องเนี่ยเขาก็ประกบกันมีลักษณะในความแตกต่างแต่ที่นี่เขาบอกว่าโอ้ค่าตัวระดับ เรือนแสนเป็นไงครับคุณทรงชัย
ปกติแล้วเนี่ยถ้าแฟนมวยที่ดูทั่วไปเนี่ยพอเราออกรายการอย่างนี้แฟนมวยทั้งประเทศที่รอคอยไทยรัฐเนี่ยเขาก็แปลกว่าโอ้มวยอย่างนี้ที่ผมเก็บเป็นล้านเนี่ย
ครับ ครับ
นะคุณชัยคงทราบแหละเป็นนักวิจารณ์ด้วยเป็นผู้รู้ด้วย
ครับ
นะฮะก็บอกว่าน้าทรงเอามวยนี้มาออกทีวีเหรอเนี่ยคือการ
ครับ
สิ่งที่เราจะตอบแทนข้อที่หนึ่ง
อ่าคือคือจะคืนของดีให้กับคนดูทั้งบ้านเลย
ถูกต้อง
คนที่เข้าไปชมก็จะสนุกตื่นเต้นด้วย
ครับทีนี้แค่นี้ยังไม่พอ มันเป็นจุดก้าวแรกและเริ่มต้นของไทยรัฐ ไทยรัฐก็ต้องรอคอยว่าแฟนของไทยรัฐทั้งประเทศเนี่ยที่ ติดตามกันสามเดือนที่มีข่าวออกไปเนี่ยโอ้โหไทยรัฐจะถ่ายทอดทีวีจะเป็นอย่างไร
ครับ อืม
ตรงนี้ก็ดูแฟนของไทยรัฐ
ครับ
แล้วแฟนของศึกวันทรงชัยที่ทั่วสารทิศทั่วประเทศเนี่ยสามสิบแปดปีถือว่าสี่สิบปีกับการรอคอย นะฮะที่ผมจะกลับมาทำทีวีอีกครั้งเนี่ย
ครับ
จะเป็นอย่างไรผมคิดว่าผมคงทำประโยชน์ให้กับสังคมทำประโยชน์ให้กับวงการมวย ได้
อืม
ข้อที่หนึ่งก่อนนะฮะขออนุญาตนิดนึง เป็นโอกาสของหัวหน้าคณะนักมวยและก็นักมวย ที่จะต้องสร้างชื่อเสียงให้กับวงตระกูลและก็ตัวเองแล้วก็ทางนั้นโดยการเผยแพร่ทางทีวีไทยรัฐ
ครับ
ข้อที่สองเรื่อง อนาคตนะฮะผมได้ดำเนินการไว้ไม่ว่าจะเป็นการ จะคิดแผนต่อไป แชมป์ไทยรัฐเนี่ยจะยิ่งใหญ่แค่ไหน อืม
อืม
กำลังคิดกัน
ครับ
และแผนต่อไปเนี่ยมันต้องต้อง มันอยากจะเป็นหนึ่งอ่ะ
โอ้ เอากันอย่างนั้นเลยนะครับ
อยาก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 
อืม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูนะครับ
มีความตั้งใจ
นั่นคือความตั้งใจ ถามคุณเอกบ้าง คุณเอกพอมีข่าวมาแถลงข่าว เราก็รู้สึกว่า อ่ะ เราเป็นหนึ่งในทีมผู้บรรยาย ประสบการณ์ในแวดวงเจอพี่ๆก็อาจจะยังน้อยกว่า แต่ว่ากระแสในโลกโซเชียลเรามีโอกาสได้เช็คมากกว่า พอรู้ว่าเขามีมวย ไทยรัฐจะถ่ายมวยเนี่ย กระแสเป็นไงบ้าง รวมถึงเรื่องของแนวคิดความแปลกใหม่ในการเสนอจากที่มีการคุกคีในการประชุมกันกว่าจะผุดรายการนี้ขึ้นมา ความแปลกของมวยไทยรัฐเนี่ย ศึกยอดมวยไทยรัฐจะแตกต่างจากช่องอื่นยังไง
พูดถึงกระแสในโลกโซเชียลก่อนดีกว่า
ครับ
ไม่ผมโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอัพ Facebook อยู่แล้ว แต่พอถ้าเป็นเรื่องของมวยเนี่ยผมจะมีฐานแฟนมวยใน Facebook เยอะมาก
อ่า ครับ
คือคนรู้จักผมตั้งแต่ตอนทำมวยตั้งแต่ช่องเคเบิลละแล้วก็มีฐานแฟนมวยมา
ครับ
เขารู้สึกว่าเขาตื่นเต้นนะกับการกลับมาของน้าทรงมาจัดมวย
อืมครับ
เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าน้าทรงจัดมวยเนี่ย แน่นอนแกวางหลายชั้นมาก
ครับ
ถ้าเป็นตัวโน้ตก็หลายขบเบ็ด
อา
อ่าหลายซับซ้อนไม่มีประเภทม้วนเดียวจบ
ครับ
แล้วพอเห็นคู่มวยอีกไม่มีใครทำหรอกครับเอานักมวยเงินแสนมาให้คนดูฟรีครับ ในประเทศไทยเนี่ยไปดูได้เลย
อืม ครับ
ไม่มีช่องไหนทำช่องนี้ทำ
อืม
แล้วเอาคู่เอกวางคู่เปิดหัวด้วย พระจันทร์ฉายค่าตัว
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ตอนนี้นะอา
ถ้าชนะไฟนี้ได้อัดฉีดอีกทองสองบาท เงินอย่างน้อย
ครับ
ห้าหมื่น คิดดูแล้วกัน
โอ้โฮ
เออ
แต่คนดูข้างในนี่คงจะสนุกนะ
ครับ
ไปดูที่สนามมวย แล้วคนดูทางบ้านคงจะได้ลุ้นกันเหมือนกัน
ถูกต้อง
พี่ชัยบ้างครับ แบบนี้พอ คู่ขี้ดีกรีนักมวยก็ดีการวิเคราะห์วิจารณ์มันต้องดูเด็ดเผ็ดมันด้วยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหก่อนขึ้นชกเนี่ยดูเนื้อตัวปุ๊บดูรู้แล้วว่าเฮ้ยดูแล้วออกน้ำเงินแดงดูง่ายแต่อย่างนี้เนี่ยมวยระดับดีกรีอย่างนี้นักทรงจัดมาอย่างนี้วิเคราะห์ยากไหมครับการวิเคราะห์วิจารณ์ของเรา
น้าทรงนี่เขาจะเลือกทำมวยให้ให้แบบว่าห่างไม่มี ก็ต้องมีมีให้แบบว่าต่อน้ำหนักมั่งอะไรมั่งเพื่อความเหมาะสมให้เกิดการคู่คี่ขึ้นมาครับ
ครับ อืม ครับ
ครับ
ดูแล้วการการวิเคราะห์วิจารณ์ยากไหมเพราะว่าทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์คนก็ติดตามคือคือพี่ชัยเนี่ยการกระโดดกระโดดก้าวขึ้นมามาอยู่ในทีวีครั้งนี้มันก็กดดันกว่าจากการที่เราเขียนเนี่ยมันอีกแบบนึงแต่พูดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันต้องรวบรัดตัดความสั้นๆแล้วรู้สึกว่าสื่อของคนดูทางหน้าจอปุ๊บเอ้ยเอาเลยตามพี่ชัยว่าไปหรือยังไงก็แล้วแต่เป็นไงครับกดดันไหมครับ
ใช่ครับ ครับ อืม ครับก็กดดันนะครับครับผมแต่ส่วนมากนะฮะไอ้มวยเนี่ยมันต้องดูแบบว่าไอ้ฝีมือเนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องพูดถึงนะพระจันทร์ฉายนี่ออกมาปุ๊บเห็นตัวแน่ไปก่อน
อืม
ครับและ
ครับ
พระจันทร์ฉายเป็นมวยที่มี ไอ คิว และเป็นชกถูกตลาดเรื่องการไอ้ตอนนี้เหมือนกับเหมือนกับชกกับรู้ใจกรรมการเลย
อ๋อ
ต้องเร่งตอนไหนต้องผ่อนตอนไหน
โอ้อันนี้อยู่ดีอยู่ดีคือให้ผ่านหน้าจอนะนี่มวยยังไม่เริ่มในวันเสาร์นี้ให้เลยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่าคู่มวยที่ออกมาเดี๋ยวลองให้ทั้งสามท่านได้ได้ลองพูดถึงเลยนะครับว่าความพร้อมแต่ละคนเป็นอย่างไรขอขึ้นกราฟิกหน่อยนะครับว่าคู่มวยที่จะใช้ในวันเสาร์หน้านะครับที่
อ่า ใช่ ครับ
ครับ
จะชกกันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างอ่านี่อย่างอย่างคู่นี้ครับอ่ะถ้าเป็นมุมมองเราลองเช็คความพร้อมมันก่อนสำหรับแฟนๆที่จะไปในวันเสาร์นะครับแล้วก็ดูทางบ้านอ่ะพี่ชัยดูครับคู่นี้ความพร้อมเป็นไงอีกสักสักนิดหนึ่งครับ
ครับคู่พระจันทร์ฉายเปิดหัวนี่เป็นเหมือนกับเปิดตัวของไทยรัฐเลยฮะ
ครับ
คู่นี้ชกกับไอ้หยาดฟ้าหยาดฟ้าก็เป็นมวยที่เป็นอาวุธรุนแรงมีหมัดมีศอก
อืม ครับ
ครับข้างหลังก็สยบวีรชัยและขาดลอยถือว่าถูกคู่แต่ก็มาได้เปรียบตอนที่เวทน้ำหนักที่ได้ต่อมาสองปอนด์
อืม ครับ
ครับ
อ่านะครับนี่ก็อันอันนี้คือไฮไลท์ซึ่งซึ่งดูแล้วยังไม่รู้ว่าจะออกหัวก้อยออกน้ำเงินแดงก็ต้องไปลุ้นลุ้นเชียร์กันเอา
ทำให้คู่คี่ขึ้นมาครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับหลายคาเบ็ดใช่ไหม
อือฮึ
ไลคาเบตถูกต้องคือคู่นี้คนมองว่าตอนแรกอาจจะมองว่าแบเบอร์
เออผมผมยัง
ผมมาดูที่ค่ายมานะ ไปดูการฟิตซ้อมทั้งทั้ง
อ่าคุณไปเกาะติดมาใช่ไหม
อืม
อ่าทั้งพระจันทร์ฉายทั้งเอ่อหยาดฟ้า
อืม
พระจันทร์ฉายก็ซ้อมดี แล้วก็เสียแขกวางเทคนิคไว้นิดนึง ที่พอจะเปิดเผยได้คือเน้นศอกหน้า แก้มวยซ้าย
ครับ อ่า
แก้ทางมวยซ้าย ส่วนเอ่อหยาดฟ้าเนี่ยตอนแรกถ้าให้เจอกันก่อนหน้าเนี่ยคนจะมองว่าโบ แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะเจ็ดไฟท์ที่มาเออแปดไฟท์มาอยู่กับพี่วิชัยราชานนท์ชนะเจ็ดแพ้หนึ่ง
ครับ อืม
อืมคือสดแรงขึ้นมาแล้วก็ได้น้ำหนักสองปอนด์ด้วย
ครับ
ถ้าดูตัวแล้วเนี่ยแกลอยกว่านิดนึงด้วยหยาดฟ้า
ครับ
อ่าสูสีแหละคู่นี้ผมว่า
อ่า
ครับ
ยังมีเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวจะได้มาดูความพร้อมกันคราวนี้ติดตามทางข่าวเดี๋ยวคุณเอกก็จะไปติดตามมาให้นะครับแต่ละคู่จะเนื้อตัวเป็นยังไงนะครับแท็กติกที่จะใช้ในการชกเป็นยังไงช่วงท้ายรายการทั้งสามท่านท่านทรงก่อนนะครับฝากมวยรายการนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีแชมป์อ่ะมีโอกาสไหมมวยรอบไทยรัฐหรือว่าอนาคตจะต่อยอดยังไงคือให้ให้เป็นมาตรฐานระดับโลกของที่ท่านทรงเคยสร้างไว้ครับ
อืม ถูกต้องครับ
ให้ติดตามนะครับ ผมคิดว่าเป็นโอกาส ของพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศที่จะได้ชม
ครับ
ไทยรัฐทีวีนะยอดมวยของไทยรัฐแผนหนึ่งก็คือการชิงแชมเปี้ยนเนี่ยเป็นแผนในโอกาสต่อไปเช่นสัปดาห์นี้เราก็ชิงกันได้แล้ว
ครับ
เช่นพระจันทร์ฉายเนี่ยมันเลยแชมเปี้ยนไปแล้วเพราะเป็นนักมวยเทวดาเพราะทั้งประเทศไทยไม่มีใครสู้
ครับ อืม ครับ
ร้อยสิบหกนี่ชก
ครับ ชนะเพชรกาด
อืม
<laughs> ชกไม่มีใครสู้เลยฮะตอนนี้มาต่อน้ำหนักกันอย่างเงี้ยขึ้นเวทอีกนะฮะฉะนั้นประกันการันตีนะ
ครับ อา คือมีโจทย์ใหม่ให้ ให้คนดูได้ดูอะนะครับ
ครับ
ว่าเป็นยังไง อ่ะ น่าลุ้นน่าเชียร์
ผมคิดว่าต้องติดตามต่อไปว่าแผนงานต่อไปของไทยรัฐเนี่ยไม่ได้อยู่แค่นี้
ครับ
การชิงแชมเปี้ยนอาจจะเป็นเดือนแรกเนี่ยเดือนที่สองเรามีการชิงแชมเปี้ยนแล้ว นะฮะแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมเรียนตามตรงเลยนะฮะไทยรัฐเนี่ยจะทำในสิ่งที่ทั้งวงการมวยยังไม่ได้ทำแล้วทั้งวงการมวยเนี่ยรอคอย นะครับยิ่งใหญ่ที่สุดเลยการร่วมกันกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศสร้างอนุสาวรีย์มวยไทยร่วมกับไทยรัฐตรงนี้คนละบาทเดียวนี่
ครับ
อนุสาวรีย์มวยไทยเกิดขึ้นและการท่องเที่ยวจากทั่วโลกต้องมาที่ประเทศไทย โดยมาไหว้อนุสาวรีย์มวยไทยเนี่ยต้นตำรับของมวยไทยจะเกิดขึ้นโดยไทยรัฐ
ครับ เอาละครับ แหมคมนะครับ โดนัททรง อ่ะ ไปที่พี่ชัยมั้งครับ
ครับ
เราดูวันเสาร์หน้าจะได้อะไรจากศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
แฟนมวยได้เหมือนกับว่า ปกตินี่จะดูมวยถ่ายทอด ไม่เคยได้ดูมวยเงินแสนออกตู้ ก็จะได้ดูครับ มันก็แบบว่าคู่มวยที่เขาออกมาเนี่ยไม่ธรรมดา ถ้าสามารถไอเอามวยเนี่ยรายการนี้ไปเพิ่มคู่อีกก็สี่คู่ประกอบรายการ ไปเก็บล่ามเนินเนี่ยไม่ต่ำกว่าล้านห้าครับ
ครับ
คู่มวยในในรายการนี้ครับ
อืม
ครับ
ผมเรียนอีกนิดเดียวนะขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแสงมณีซึ่งเป็นยอดมวยขณะนี้
ได้ครับ
ครับ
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 ไม่ว่าจะเป็นธนนชัยก็ดี
อา
ไม่ว่าจะเป็นมวยเอกต่างๆก็ดีถ้าหัวหน้ามีความประสงค์อยากจะชกไทยรัฐยอดมวยไทยรัฐทีวีเนี่ยเราจะเอามวยที่เก็บสามล้านกว่าเนี่ยมาออกทีวีให้
ครับ <chuckles>
นะเตรียมเตรียม
โอ้เอางั้นเลยนะครับ โอ
เตรียมเตรียม้ตัวฮะเตรียมตัวเพราะว่า
อ้าว อ้าว โอ้ คุณเอกทิ้งท้ายหน่อยครับ
ครับ
วันเสาร์หน้าต้องติดตาม ศึกยอดมวยไทยรัฐ ฝากแฟนๆหน่อยอ่ะ
โอ้โหฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยครับว่าครบทุกรส
อืม <chuckles>
<laughs>
ชาติผมมองว่าอย่างนั้นนะครับเอ่อคู่แรกเปิดหัวมาเป็นคู่เอกนี่ก็พระจันทร์ฉายก็ได้ดูได้ดูแบบประเภทมวยคลาสสิก
ครับ
คู่ที่สองเสือใหญ่เนี่ยต้องลุ้นละจะน็อกจะนับหรือเปล่าวะประเภทระเบิดเดินดินอ่ะ
ครับ
อืม
คู่ที่สามนี่ไฟแตกหักยอดมงคลกับลูกนิมิตโอ้โหแบบครบทุก
อืม
อืม
รสชาติแน่นอนสามคู่หลักๆที่ผมพูดมาแต่ ดูฟรีครับทั้งในสนามแล้วก็ทางทีวีแล้วก็ดูฟรีตลอดไป
อา อาลุ้นเชียร์สนุก ครับ
เออก็ออกฝากไว้ด้วยนะครับก็เสาร์ที่ห้ากันยายนถ่ายทอดสดบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นแล้วก็ที่สนามเนี่ยอยู่ที่สตูดิโอ
อา ฝากเลยครับ
มนตรีซอยร้อยหนึ่งลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับก็ไปติดตามกันได้ก็หลายๆคนแหละผมเชื่อว่าฐานแฟนคลับของคุณทรงชัยเยอะอยู่แล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เที่ยวนี้ผมว่าเชื่อว่าคลื่นมหาชนที่รักคุณทรงชัยจะมาร่วมดูมวยทางไทยรัฐทีวีครับ
อ่ะนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับที่เราพูดคุยกันเดี๋ยวสัปดาห์หน้า เราจะมีการวิเคราะห์วิจารณ์กันด้วยก่อนที่จะถ่ายทอดสดเพราะว่ารายการจะจบบ่ายสามแล้วมวยต่อพอดีนะครับ ติดตามกันได้ทางไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับ